โอเคครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ เปิดใช้เสียง LINE ข้อความนะครับผม โดยที่เราไม่ได้ใช้เสียงเดิมๆนะครับ เช่น มันจะเวลามี LINE เด้งเข้ามาใช่ไหมมันจะเสียงว่า ติ้งดิงติ้งดิงอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็จะมาเลือกใช้เสียงหรือว่าเพิ่มเสียงใน LINE ของเรานะครับ เปิดใช้เสียงเนี่ยครับ ก็คือ เราก็เข้ามาในตั้งค่านะครับในรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับผม เลื่อนลงมาครับ จะเจอคำว่าการแจ้งเตือนนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปดูเสียง LINE นะครับ เสียงการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับ LINE ของใครนะครับ อุปกรณ์ของท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้เปิดใช้นะครับ ที่ยังไม่ได้เปิดใช้เนี่ย มันจะขึ้นให้บอกว่าเขาจะขึ้นบอกว่าเพิ่มเสียงนะครับ จะเขียนว่าเพิ่มนะครับ ผมจำได้อยู่ว่าเพิ่มเสียงการแจ้งเตือน ละจะไลน์จากอุปกรณ์นะครับผม คือผมเพิ่มไปแล้วไงครับ มันก็เลยขึ้นให้ลบเสียงการแจ้งเตือนนะครับ ก็คือถ้าเรากดเพิ่มตรงเนี้ยประมาณ 24 ชั่วโมงเนี่ยครับผมหรืออีกวันหนึ่งนะครับ ทาง LINE เนี่ยครับเขาจะโหลดไฟล์ให้เราอัตโนมัติเลยหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าวันต่อมาผมก็มีเสียงอยู่ในอุปกรณ์ของผมเลยนะครับ โดยที่ผมไม่ได้โหลดมา แค่เรากดเปิดตรงนี้ครับ เพิ่มเสียงนะครับ เพิ่มเสียงการแจ้งเตือน LINE จากอุปกรณ์เนี่ยนะครับผม นะครับ แล้วก็ พอทุกท่านเปิดเสร็จแล้วใช่ไหม ทุกท่านเปิดเสร็จแล้วเนาะ ก็เลื่อนลงมานะครับ ก็เลื่อนลงมาตรงนี้ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เลื่อนลงมา แล้วพวกท่านก็จะเจอ ตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับผม แล้วก็ติ๊กเข้าไปนะครับ ปึ๊บ เสียงเรียกเข้านะครับ เสียงเรียกเข้า แล้วก็จิ้มเข้าไป เนี่ยนะครับไล่เริ่มต้น นี่เห็นไหมมันจะดังติ้งหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย ปกติมันจะดังแบบนี้นะ สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนนะครับผม แล้วก็จิ้มเข้าไป หลังจากที่เราเพิ่มเสียงแล้วนะ ก่อนหน้าที่ผมบอก แล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับเนี่ย ที่เขียนว่าลายข้างหน้าเนี่ยลายในทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย กระดิ่งเนี่ย กระดิ่งประตูในคริสตัลเห็นไหมเนี่ย double เห็นไหมครับไอ้ dimmer เนี่ย โอเคครับผมขอโทษที นะครับผม นี่เห็นไหมครับเนี่ย เขาจะอัพมาให้อัตโนมัติเลยคือเขาจะโหลดมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ ก็เสียงก็เพราะดีนะครับ เสียงดังเหมือนในโน้ตบุ๊กเลยเนาะ เหมือนเวอร์ชันของ PC เลยครับผม ผมก็ชอบเสียงนี้นะครับ โอเคก็ผมเลือกเสร็จแล้วผมก็กดย้อนกลับนะครับ โทรศัพท์ผมใช้ Oppo A74 นะครับผม 4G นะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่คือเราเพิ่มเสียงเสร็จแล้วเนาะเสียงสั่นหน้าจอปึ๊บย้อนกลับไปนะครับโอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ นี่นะครับก็จะมีเสียงการโทรนะครับให้เรียกเหมือนเดิมเหมือนที่ทำเมื่อกี้เนี่ยครับ เยือกเย็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับลองทำตามดูกันได้นะครับผม ขอบคุณสำหรับ การชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับผมสวัสดีครับ